เราย้อนไปดูประวัติของประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้กันสักนิดนะคะว่าเขาคือใคร อี แจ-มยองเนี่ยเป็นนักการเมืองวัย หกสิบเอ็ด ปี สื่อเกาหลีใต้เนี่ยบอกว่าเขาเป็นนักการเมืองที่หัวรั้นนะคะแล้วก็มีความแน่วแน่ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะหล่อหลอมมาจากเส้นทางที่เขาเติบโตมาอย่างยากลำบากนะคะโดย อี แจ-มยองเนี่ยเกิดในครอบครัวที่ยากจนนะคะแล้วก็มีพี่น้องหลายคนเลยนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยต้องโดดเรียนบ่อยๆในตอนเด็กนะคะเพื่อที่จะออกไปทำงานแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็พอจบประถมนะคะออกจากโรงเรียนไปแล้วก็ไปทำงานในโรงงานหลายแห่งเพื่อที่จะหาเงินช่วยแม่แล้วก็ช่วยครอบครัวนะคะตอนอายุสิบสามเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุในโรงงานจนพิการถาวรที่แขนนะคะหลังจากที่ข้อมือเนี่ยไปถูกเครื่องอัดในโรงงานทับเอานะคะซึ่งการที่บาดเจ็บถาวรที่ที่แขนเนี่ยก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้รับการยกเว้นการเกณฑ์ทหารซึ่งในเกาหลีใต้เนี่ยผู้ชายทุกคนต้องเกณฑ์ทหารนะคะ สุดท้ายเนี่ย อี แจ-มยองกลับมาเรียนใหม่แล้วก็สอบผ่านนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยได้เรียนกฎหมายโดยโดยการที่ได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็สอบผ่านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ก่อนจะทำงานเป็นทนายสิทธิมนุษยชนเกือบ ยี่สิบ ปี ซึ่งน่าสนใจคือในเกาหลีใต้เนี่ยมีประธานาธิบดีจนถึงตอนนี้อย่างน้อย สาม คนแล้วนะคะที่เคยทำงานเป็นทนายสิทธิมนุษยชนมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากเป็นทนายสิทธิมนุษยชนอยู่เกือบ ยี่สิบ ปีเขาก็เข้าสู่การเมือง ก็ได้รับเลือกตั้งนะคะเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองซองนัมในปี สองพันสิบ ก่อนจะได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าการจังหวัดคยองกีในปี สองพันสิบแปด เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาเคยเสนอตัวนะคะเป็นแคนดิเดตพรรค ดี พี เค ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีมาแล้วนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นแคนดิเดตเพราะว่าแพ้ให้กับมุนแจอินนะคะซึ่งมุนแจอินสุดท้ายคือเป็นประธานาธิบดีนะคะของเกาหลีใต้ ปี สองพันยี่สิบสอง อี แจ-มยองเนี่ยก็คือได้เป็นแคนดิเดตพรรคคราวนี้แข่งกับยุนซอกยอนแต่ว่าก็แพ้ไปอย่างเฉียดฉิวนะคะคะแนนที่ห่างกันเนี่ยไม่ถึงร้อยละหนึ่งแต่สุดท้ายเมื่อวานก็คือชนะเลือกตั้งในที่สุดนะคะได้เป็นประธานาธิบดีเกาหลีใต้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะ อี แจ-มยองเนี่ยมีคดีติดตัวอยู่หลายคดีซึ่งเขาปฏิเสธว่าไม่ได้ทำผิดนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นคดีเรื่องของการละเมิดกฎหมายเลือกตั้งจากข้อกล่าวหาว่าเขาเนี่ยได้แถลงความเท็จระหว่างการดีเบตทางทีวีในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ศาลเนี่ยเลื่อนการพิจารณาคดีออกไปแต่ทีนี้มันก็มีความไม่ชัดเจนอยู่ประมาณหนึ่งว่าแล้วหลังจากนี้เนี่ยจะยังไงต่อนะคะกับคดีเหล่านี้เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยประธานาธิบดีของเกาหลีใต้เนี่ยมีคนที่นั่งอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองนะคะจากการดำเนินคดีอาญาเกือบทั้งหมดแหละแต่ทีนี้มันก็มี นักกฎหมายเขาก็ ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันเพราะว่าคดีเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่จะ ได้เป็นประธานาธิบดีนะคะคำถามก็คือแล้วจะยังไงต่อ อย่างไรก็ดีนะคะชัยชนะของอีแจ-มยองรวมถึงการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีปฏิกิริยาจาก สหรัฐอเมริกาที่ต้องบอกว่าเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับเกาหลีใต้มาตลอดนะคะมาโครูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ยได้แสดงความยินดีกับอีแจ-มยองนะคะบอกว่าสหรัฐเกาหลีใต้เนี่ยมีความมุ่งมั่นร่วมกันในความเป็นพันธมิตรบนสนธิสัญญาป้องกันร่วมแล้วก็ยึดถือคุณค่าต่างๆร่วมกันมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ใกล้ชิดนะคะก็แสดงความยินดีต่อผู้นำคนใหม่ของเกาหลีใต้แต่ว่าจุดที่มันน่าสนใจนะคะก็คือเอ่อถ้อยแถลงแสดงความยินดีจากทำเนียบขาวนะคะทำเนียบขาวเนี่ยระบุนะคะบอกว่าความสัมพันธ์เกาหลีใต้สหรัฐเนี่ยเหนียวแน่นเกาหลีใต้มีการจัดการเลือกตั้งที่เสรีแล้วก็ยุติธรรมอย่างไรก็ดีนะคะมีจุดที่น่าสนใจก็คือทำเนียบขาวเนี่ยบอกว่าสหรัฐยังคงกังวลนะคะแล้วก็ต่อต้านการแทรกแซงและอิทธิพลของจีนในประเทศประชาธิปไตยทั่วโลก สิ่งนี้หมายถึงอะไรนะคะเขาก็ไม่ได้บอกมาทำเนียบขาวก็ไม่ได้อธิบายว่าไอ้เรื่องของการแทรกแซงเรื่องของอิทธิพลจีนที่พูดถึงเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรนะคะกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีเกาหลีใต้ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันหรือไม่นะคะหรือเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะไม่ได้อธิบาย แต่อย่างไรก็ดี รอยเตอร์สเนี่ยรายงานว่าเมื่อไม่นานมานี้นะคะพันธมิตรฝ่ายขวาของทรัมป์เนี่ยก็มุ่งเป้าโจมตีไปที่ตัวของอีแจ-มยองนะคะตอนนั้นก็คือเป็นแคนดิเดตแล้วก็ตอนนี้คือเป็นประธานาธิบดีแล้วถามว่า โจมตีทำไมนะคะส่วนหนึ่งอาจจะมองว่ามันเกิดจากจุดยืนของอีแจ-มยองเนี่ยที่บอกว่ามีความจำเป็นที่เกาหลีใต้เนี่ยนะคะจะต้องปรับสมดุลความสัมพันธ์ระหว่างกับจีนนะคะสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับจีนในยุคของยุนซอกยอนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีจุดยืนสายเหี่ยวต่อจีนนะคะแต่ขณะที่อีแจ-มยองเนี่ย ในขณะที่เขาย้ำนะคะว่าความสัมพันธ์สหรัฐเกาหลีใต้เนี่ยเป็นเหมือนกระดูกสันหลังแหละมีความสำคัญมากๆนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มองว่าการจะต้องปรับสมดุลสัมพันธ์กับจีนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าจีนเนี่ยคือเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของเกาหลีใต้นะคะดังนั้นเนี่ย จะทำยังไงให้ยังค้าขายกันได้ความสัมพันธ์ระหว่างกันมันไม่ตึงเครียดเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เขาแสดงจุดยืนออกมาซึ่งจุดนี้เนี่ยมันก็อาจจะ ถูกมองว่ามันอาจจะมีส่วนเป็นส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้ตัวของพันธมิตรฝ่ายขวาของทรัมป์เนี่ย ไม่พอใจ หนึ่งในนั้นนะคะก็คือลอร่า ลูเมอร์เป็น อินฟลูเอนเซอร์เป็นนักกิจกรรมขวาจัดในสหรัฐที่มีความใกล้ชิดกับรัฐบาลทรัมป์โดยเธอได้โพสต์ข้อความผ่าน X นะคะบอกว่าแสดงความเสียใจกับเกาหลีใต้เป็นการโพสต์นะคะหลังจากที่อีแจ-มยองเนี่ยชนะเลือกตั้งแล้วก็เธอยังอ้างนะคะว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยได้ยึดเกาหลีไปแล้วนะคะแล้วก็ชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันนี้ ความจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ฝ่ายขวาจัดในสหรัฐนะคะที่มีข้อกล่าวหาในทำนองนี้ แต่ว่าในเกาหลีใต้เองเนี่ยเรื่องของอิทธิพลจีนนะคะ เรื่องของวาทกรรมคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นวาทกรรมของฝ่ายขวาจัดในเกาหลีใต้ด้วยนะคะ หากเราจำกันได้ในตอนประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยยุนซอกยอนเนี่ย เขาประกาศกฎอัยการศึกโดยอ้างว่าพรรคฝ่ายค้านตอนนั้นนะคะก็คือพรรค ดี พี เค ที่ตอนนี้มาเป็นพรรครัฐบาลแล้วเนี่ยพรรคของ อี แจ-มยองเนี่ยเห็นอกเห็นใจเกาหลีเหนือ แล้วก็เป็นการอ้างโดยไม่มีหลักฐานนะคะว่าอาจมีการโกงเลือกตั้งขึ้นในประเทศ ซึ่งเขาหมายถึงการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็คือพรรคของ อี แจ-มยอง พรรค ดี พี เค เนี่ยก็คือคว้าชัยชนะอย่างถล่มทลายนะคะ เขาบอกว่ายุนเนี่ยบอกว่าอาจมีการโกงเลือกตั้งขึ้นในประเทศ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่เขาเอามาใช้อ้างเพื่อประกาศกฎอัยการศึก แล้วก็บรรดาผู้สนับสนุนของยุนซอกยอนเองเนี่ยก็ดูจะรับเอา วาทกรรมเหล่านี้นะคะ ความคิดเหล่านี้เข้าไปด้วยนะคะ เห็นได้จากตอนที่มีการชุมนุมนะคะ ของผู้ชุมนุมที่สนับสนุนยุนซอกยอนเนี่ยมีการชูป้ายประท้วงนะคะ เป็นคำขวัญเป็นสโลแกนบอกว่า stop the steal นะคะ สิ่งนี้เนี่ยมันไปคล้ายๆกับสิ่งที่ผู้สนับสนุนทรัมป์นะคะ ได้ใช้ตอนที่ทรัมป์เนี่ยแพ้เลือกตั้งให้กับไบเดนนะคะ ตอนนั้นเนี่ย ซึ่งเมื่อทรัมป์แพ้เลือกตั้งเนี่ยก็คือเขาบอกว่าการเลือกตั้งมันมันไม่สุจริตนะคะ มันมีการโกงเลือกตั้ง ซึ่งสุดท้ายเนี่ย เหตุการณ์ที่เรายังจำกันได้ดีก็คือเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผู้สนับสนุนทรัมป์เนี่ย บุกเข้าไปในสภาคองเกรสนะคะ แล้วก็พยายามที่จะขัดขวางการรับรองนะคะ ดังนั้นเนี่ย การ ชูเรื่องของ วาทกรรมเรื่องของการเลือกตั้งมีการโกงขึ้นมาเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันน่ากลัวนะคะ ทั้งในสหรัฐเองที่เราเห็นความปั่นป่วน เห็นความ แตกแยกร้าวลึกแบ่งขั้วอย่างมากของสังคมเนี่ยในเกาหลีใต้ปัญหานี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกว่าวาทกรรมพวกนี้เนี่ยที่ยุนซอกยอนเนี่ยได้ปลุกขึ้นมาแม้เขาจะลงจากตำแหน่งไปแล้วนะคะ มันก็ยังคงอยู่ในสังคมเกาหลีใต้ มันไปทำให้คนเนี่ยไม่เชื่อถือนะคะ ในระบบการเลือกตั้งของประเทศ หากว่าฝ่ายของตัวเองเนี่ยไม่ชนะ ก็จะกลายเป็นว่าการเลือกตั้งที่เคยถูกยอมรับมาอย่างยาวนานนะคะ ว่ามีความเสรี มีความยุติธรรมเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นการเลือกตั้งที่โกงไปนะคะ เมื่อฝ่ายของตัวเองเนี่ยไม่ชนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอันตรายเมื่อระบบนะคะที่ การเลือกตั้งมันถูกมองเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสันติมายาวนานนะคะเป็นเครื่องมือในการที่จะกำหนดนะคะอนาคตของประเทศกำหนดตัวของรัฐบาลผู้นำที่จะมาบริหารประเทศเนี่ยเมื่อระบบนี้ที่มันเคยถูกเชื่อถือได้รับความเชื่อถือเนี่ยวันหนึ่งมันถูก สั่นคลอนขึ้นมาต้องบอกว่าไม่เป็นเรื่องดีต่อระบบประชาธิปไตยของเกาหลีใต้นะคะซึ่งนี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของประธานาธิบดี อี แจ-มยองซึ่งเป็นผู้นำคนใหม่เนี่ยที่จะต้องมา พยายามที่จะฟื้นฟูความเชื่อมั่นเหล่านี้ให้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่านอกจากเรื่องของความท้าทายภายในประเทศแล้วเนี่ยแน่นอนนะคะว่าการดีลกับทรัมป์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ของผู้นำคนใหม่ของเกาหลีใต้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งความยากนะคะเรื่องยากเรื่องท้าทายที่จะต้องดีลกับทรัมป์เนี่ยมันก็มีตั้งแต่เรื่องของกำแพงภาษีนะคะที่เกาหลีใต้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ก็เป็นประเทศคู่ค้านะคะที่ก็โดนตั้งอัตรากำแพงภาษีที่สูงเช่นกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือถูกฟรีซเอาไว้แล้วก็มีการเจรจากันอยู่นะคะแล้วก็มันยังมีเรื่องของความมั่นคงคือความไม่แน่นอนว่ารัฐบาลทรัมป์เนี่ยมุ่งมั่นแค่ไหนนะคะในการยึดมั่นต่อการการันตีเรื่องของความมั่นคงของเกาหลีใต้ ในวันที่ต้องบอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ยมีท่าทีที่แข็งกร้าวมากขึ้นนี่ยังไม่รวมถึงการที่เกาหลีเหนือและรัสเซียเนี่ยมีความเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะ